มีความเคลื่อนไหวจากคนกลางที่เขาอยากจะเป็นกาวใจเมื่อคืนที่ผ่านมานายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียโพสต์ภาพนี้ค่ะแล้วก็เห็นเล็กๆข้างล่างเนี่ยก็คือมีการต่อสายกับสองนายกก็คือนายกอนุทินของไทยและนายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชานะคะเพื่อหวังเดินหน้าสู่การประสานสร้างสันติภาพกันใหม่นะคะเมื่อคืนนายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียแล้วก็ในฐานะเป็นประธานอาเซียนด้วยนะคะได้ระบุว่าได้พูดคุยกับทางฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาและคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยหารือการสร้างสันติภาพหลังเกิดเหตุแนวชายแดนสองประเทศนะคะโดยระบุว่าผู้นำทั้งสองให้การตอบรับในเชิงบวกยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาอย่างสันติภายใต้ข้อตกลงปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์นะคะนายอันวาเนี่ยย้ำจุดยืนของมาเลเซียนะคะว่าเรื่องของมิตรภาพการหยุดยิงระหว่างสองประเทศต้องเสริมสร้างให้เข้มแข็งตามข้อตกลงที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อเดือนที่แล้วค่ะและแสดงความพร้อมของมาเลเซียนะทั้งในฐานะที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยกำหนดเส้นทางสู่สันติภาพด้วยนะคะก็คืออันวาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มาพูดแค่ในฐานะเป็นประธานอาเซียนอย่างเดียวแต่ว่ามาพูดในฐานะที่เป็นมิตรของทั้งสองประเทศด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ่ามิตรนะ
มิตร
มิตรจริงหรือเปล่า
สะกดสะกดดีๆมิตรนะมิตรจริงๆมิตรจริงๆเออ
อ๋อมิตรมิตรตรอใช่ไหม เออทีเนี้ยไอ้ที่บอกว่ามาเลเซียเป็นมิตรของทั้งสองประเทศเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะขอโทษนะทัวร์เนี่ยไปลงมาเลเซียอย่างหนัก
ค่ะ
เพราะว่ามันมีข่าวจากสำนักข่าวเบอร์นาม่าของมาเลเซียซึ่งว่ากันว่าเป็นสื่อในรัฐมาเลเซียด้วยเนี่ยนะฮะของรัฐมาเลเซียด้วยเนี่ยฮะปรากฏว่าลงข่าวทำนองที่ว่าเนี่ย ทุ่นระเบิดที่เจอที่ฐานไทยเหยียบเนี่ย เป็นของเก่า
คือก่อนหน้านี้ไทยเรายืนยันชัดเจน
ครับ
ว่าที่เราต้องเสียขาที่เจ็ดของทหารไปอ่ะมันเป็นทุ่นระเบิดใหม่อยู่แล้ว
อ่า
แล้วเราก็มีข้อมูลเป็นไทม์ไลน์เลยว่ากัมพูชาเนี่ยมาลื้อรั้วลวดหนามเรา
ครับ
แล้วแอบวางทุ่นใหม่เพราะพื้นที่นั้นน่ะเราเคยเข้าไปสแกนพื้นที่แล้วมันไม่มีระเบิดแต่เป็นการล่อเป็นกับดักให้ทหารไทยเราเข้าไปบาดเจ็บ
อืมอืม แต่สื่อมาเลเซียเนี่ยอ้างอิงคำพูดรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียเลยนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าได้รับข้อมูลจากคณะผู้สังเกตการอาเซียน
ประกันติดโล่ สบายใจได้ตั้งแต่ซื้อยันเคลม
ว่าเป็นของเก่าคนไทยก็งงเลยเอ้าทำไมมาเลไหนบอกคนกลาง
ค่ะ
ทำไมลงข่าวแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดครับเพจทีมโฆษกกองทัพบกได้โพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วนะครับว่ากรณีสื่อมาเลเซียนำเสนอข่าวรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียระบุว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นทุ่นระเบิดเก่านั้นพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดของสำนักข่าวเบอร์นาม่าที่ว่ากันว่าเป็นสื่อของรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันได้มีการแก้ไขให้ถูกต้องแล้วและเมื่อตรวจสอบจากเอกสารรายงานของทีมผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที เพราะว่าทางสื่อมาเลเนี่ยเขาอ้างอิงใช่ไหมฮะ จากเอกสารของ เอ โอ ทีเพจกองทัพบกทันกระแสเขาก็เลยเอามานี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขีดเส้นใต้ให้ดูเลยบอกว่า นิว
เออ
ใหม่
ค่ะ
ของใหม่ฮะ
โอ้โห ทำข่าวผิด
เออ
ยืนยัน เอ โอ ที ไทยรายงานว่าเป็นระเบิดใหม่ เอโอที
อืม
ก็คือคณะผู้สังเกตการระหว่างประเทศของอาเซียน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าณตอนนี้เลยเนี่ยตามรายงานก็คือว่าทางมาเลเซียก็ได้แก้ข่าวแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
มาเลเซียแก้ข่าวแล้วว่าเออมันเป็นระเบิดใหม่จริงๆ
อันเนี้ยเนี่ย อ่านอกจากแก้ข่าวแล้วเนี่ยล่าสุดเห็นว่ามีแถลงการ
ค่ะ
ขออภัยในความผิดพลาดออกมาแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เรายืนยันได้ว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดแต่มันจะจบแค่นี้ไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าพอมาเลเซียเสนอข่าวแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยกัมพูชาเขาเฮลาโลเลยถูกไหมเขาเฮลาโลมาคอมเมนต์มากระจายข่าวไปทั่วโลกคำถามคือแล้วพอแก้แบบนี้ทั่วโลกเขารู้ไหม
ค่ะ อืม
ถูกไหมก็ต้องตามแก้ให้เรานะ
ค่ะมันก็เป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะอ่ะแต่อย่างนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะเดินหน้าต่อเลยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จับตาเลยพอมันเกิดความคลาดเคลื่อนกันแบบนี้
เออ ครับ
เอ โอ ที ไปใหม่วันนี้เอาก็ไปจุดที่มันมีปัญหากันบ้านหนองยะแก้วเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวบ่ายวันนี้คณะ เอ โอ ที พร้อมทีมพิสูจน์หลักฐานจะไปกันที่บ้านหนองยะแก้วเลยนะคะแล้วก็ไปดูประเด็นเรื่องการยิงตอบโต้ที่บ้านหนองยะแก้ว สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานายบรรเจิดอายุ สามสิบเก้า ปีชาวบ้านเชื่อว่าการลงพื้นที่ของ เอ โอ ที วันนี้จะไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างจะเหมือนเดิมถ้ารัฐบาลไม่จริงจังค่ะ
ผมจะรื้อ
เหมือนเดิม ผมว่าเหมือนเดิม
ไม่ได้ฝากความหวังไว้กับ
ไม่ครับ <laughs> เหมือนเดิม
อืมเป็นแบบนี้เลยความรู้สึกของชาวบ้านอ่ะ
ครับ ใช่ครับ เหมือนเดิม ผมว่าไม่ต้องคุยอะไรหรอกครับ เอาให้มันจบไปเลยดีกว่า อืม
อืม
ความคิดเห็นผมนะ
ไม่งั้นก็
<laughs> ไม่งั้นก็อย่างเงี้ยครับคาราคาซัง
เออความในใจของที่เราอยากจะบอกกับฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรมันเป็นยังไงนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ โอ้ยไฟเขียวมาเลยครับ
ยังไง
<laughs> เหนื่อยแล้ว บอกทหารเลยครับ ไฟเขียวไปเลยครับ
โอ
นี่เสียงจากชาวห้นองยะแก้วรัฐบาลไฟเขียวมาเถอะเนี่ยเราส่งคุณเออนุศักดิ์ลงไปถามเอาจากปากคนหนองยะแก้วเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามคู่ขนานสองเรื่องนะคะที่
ครับ อืม ครับ
เอ โอ ที ลงไปแล้วก็คือพื้นที่อีสานที่เราพูดไปนะคะเรื่องการเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดต้องแก้ข่าวนะคะว่าอันนี้เป็นทุ่นระเบิดใหม่อีกจุดที่ต้องมาเคลียร์ข่าวเปิดความจริงให้โลกได้เห็นกัมพูชายิงก่อนนะคะในพื้นที่บ้านหนองยะแก้วนะ
ครับ อืมเนี่ยแล้วความรู้สึกคือเขาให้สัมภาษณ์อ่ะเหมือนจะขำนะแต่มันมันเจ็บในใจนะมันไม่จบสักทีอ่ะ
ที่ชาวบ้านเขาพูดไงเหนื่อยแล้วอย่าว่าแต่ชาวหนองยะแก้วคนไทยทั้งประเทศอ่ะก็เหนื่อยแล้วก็คืออยากให้ให้มันจบลงสักทีหนึ่งนะคะ
เออ ใช่ไหม ใช่ไหมฮะเออเราเข้าใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะฮะแต่ว่าหลังจากนี้จะเอายังไงต่อก็ต้องตามกันนะครับ
ค่ะ